สวัสดีครับมาพบกับ1นาทีมีข่าวหงส์นะฮะอ่ะวันนี้มาแล้วนะครับก็ชื่นมื่นกันไปสำหรับหลายๆท่านนะครับต้องบอกอย่างนี้แล้วกันแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับ Channel นี้ Pod Walk Alone ไปกด Subscribe กดติดตามนะครับให้มันแจ้งเตือนเวลาลงคลิปนะครับจะได้มาฟังมาทันกันนะครับอ่ะโอเคไม่พูดไม่ได้ต้องรีบพูดหน่อยนะครับเรียบร้อยแล้วโรงเรียนหงแดงนะครับดาวินนูนเยสเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ต้องบอกว่า รอมาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เช้านะครับช่วง4 โมง ก็มีภาพหลุดมาว่าอ่ะอยู่หน้า AXA Training แล้วมีคลิปรถตู้ต่างๆนานานู่นนี่นั่นทุกท่านก็รอแม้แต่ตัวผมเองก็รอนะครับจนมาเปิดตัวจริงๆเนี่ยราวๆเที่ยงคืนกว่าๆร่วมๆตีหนึ่ง นะครับก็เปิดตัวไปที่เรียบร้อยนะครับดาวินนูนเยสใส่เบอร์ 27 นะครับแทนมหาเทพดีวอกโอลิกี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ น่าจะได้พลังนะ <laughs> ต้องบอกได้พลังมหาเทพ ไปนะครับเพราะว่ามันเบอร์ 27 เบอร์เดียวกันนะครับก็อ่ะเรามาดูคร่าวๆหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวาน ดาวินนูนเยสเขามีการสัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็สถิติการลงเล่นนะครับเอาที่เรื่องค่าตัวก่อนดีกว่านะครับ ค่าตัวเนี่ยนะครับสรุปเลยนะค่าตัวเนี่ยสรุปอยู่ที่85ล้านปอนด์นะครับถ้าได้เต็มๆ85ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลจ่ายไปก่อนเนี่ย64ล้านปอนด์นะครับส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นพวก มูลค่านะครับถ้าเป็น7จะเพิ่มให้เป็น75ล้านปอนด์ก็จากการลงเล่นนะครับตามจำนวนนัดแล้วก็จะเพิ่มเป็น85ล้านปอนด์เนี่ยก็ตามข้อตกลงแบบคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนู่นนี่นั่นนะครับเอาง่ายๆบทสรุปคือ85ล้านปอนด์นะครับถ้า จ่ายจริงๆ64นะครับจ่ายจริงๆ64ส่วนอีก21ล้านเนี่ยนะครับส่วนอีก21ล้านปอนด์เนี่ยจะเป็นการ ตามเงื่อนไขตามข้อตกลงว่าลงเล่นเท่าไหร่ได้แชมป์เท่านี้อะไรเขาเรียกว่า add-on นั่นแหละนะครับอย่างที่เราทราบกัน นะครับก็เซ็นสัญญาทั้งหมด6ปีนะครับ จะไปสุดประมาณ2028นะครับดาวินนูนเยสจะอยู่กับเราแน่ๆ6ปีนะครับแล้วก็ได้ค่าเหนื่อยตามคาดเนี่ยอยู่ที่ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็เอานะเซ็นมาแล้วตั้ง6ปีถูกไหมกว่าจะต่ออีกทีก็นู่นนะครับอีกตั้งนานไม่ต้องไปห่วงเรื่องค่าเหนื่อยอะไรนะครับก็ถือว่าดีลนี้ลิเวอร์พูลทุ่มทุนสร้างจริงๆนะครับก็ รอดูนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับดาวินนูนเยสนะครับแล้วก็เทรนต์อาร์โนนะครับก็ทวีตนะครับผ่าน Twitter นะครับ พิมพ์ว่า Welcome to Liverpool นะครับแล้วก็ #The Win นะครับแล้วก็ เทรนต์เนี่ยก็ลงแก๊กขำๆด้วยว่า how may I assist you ก็เหมือนว่าอยากได้ assist จากผมเนี่ยเท่าไหร่นั่นแน่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าเทรนต์นะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแสดงความยินดีนะครับแล้วก็เล่นมุกเลยนะครับตกมุกเลยนะครับแล้วก็ การสัมภาษณ์ของดาวินนูนเยสนะครับมีบทสัมภาษณ์ผมสรุปมาเป็นสั้นๆแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าผมเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมสโมสรลิเวอร์พูลและผมเองเนี่ยก็มีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับที่นี่เนี่ยพวกเขาเหมาะกับสไตล์การเล่นของผมนะครับก็เหมือนว่าไปคุยกับคล็อปแล้วล่ะนะครับแล้วคล็อปก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวไอ้หนูเดี๋ยวเองมานี่เองมาที่นี่นะเองจะเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเดวินก็ มันเหมาะกับเราเล่นแล้วแบบถนัดอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เลยเลือกที่จะมาอย่างที่เราทราบข่าวกันไปตั้งแต่ช่วง ก่อนที่จะได้มาแล้วนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าผมมาที่นี่เนี่ยผมต้องการคว้าถ้วยรางวัล กับลิเวอร์พูลนะครับนั่นคือเหตุผลที่ผมอยากจะเข้าร่วมสโมสรแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดนะครับอีกสโมสรหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เนาะใครอยากเห็นดาวินนูนเยสตัวเป็นๆนะครับวันที่ 12 นะครับ กรกฎาคมอย่าลืม นะครับไปดูได้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแดงเดือดที่จะจัดในประเทศไทยนะครับใครไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ก็ดูผ่านหน้าจอทีวีไปก่อนแล้วกันนะครับก็ดาวินนูนเยสนะครับลงแชมเปี้ยนลีกไปทั้งหมด10 เกมนะครับกดไป10 ประตูนะครับที่เล่นกับเบนฟิก้าแล้วก็เล่นในลีกเนี่ย28 เกมกดไป26 ประตูนะครับ เฉลี่ยสถิติเนี่ยก็ทุกๆ76 นาทีก็เกือบแมตช์หนึ่งนะครับประมาณแมตช์หนึ่งจะยิงได้ประตูหนึ่งนะครับก็ถือว่าสถิติเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ รออย่างที่ผมบอกแหละรอดูเลยนะครับว่าการมาของเขาจะมาเพิ่มความอันตรายในแนวรุกของลิเวอร์พูลได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะ สบายใจกันไปแล้วหนึ่งข่าวมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อล่าสุดนะครับแอนดรูโรเบอร์สัน ถอนตัวออกจากทีมชาติสกอตแลนด์แล้วนะครับเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับที่กล้ามเนื้อนะครับก่อนหน้านี้นะครับมีทั้งเตียโก้คานาร่าแล้วก็เดียโก้โจต้านะครับตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเจ็บไปแล้วทั้งหมด3คนนะครับจากการไปรับใช้ทีมชาตินะครับแต่เตียโก้เนี่ยถอนตัวก่อนที่จะไปเล่นให้ทีมชาตินะครับปัญหาคือเจ็บกล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับมันทำให้เห็นเลยนะครับว่า ฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลกลำศึกหนักจริงๆนะครับจนร่างกายนักเตะเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับมันต้องการการพักนะครับ ก็ ต้องดูครับว่า3คนนี้นะครับเจ็บกล้ามเนื้อเนี่ยจะหายกลับมาทันช่วง pre-season หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้องพักสักระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ฤดูกาลหน้าก็จะเปิดขึ้นเร็วอีกนะครับไหนจะมีเกมทีมชาติที่มาคั่นกลางฤดูกาลอีก นะครับตอนนี้ก็ เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ต้องเขาเรียกว่า balance ร่างกายนักเตะดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วถ้าฤดูกาลหน้าดันได้ลุ้น4ถ้วยแบบฤดูกาลที่ผ่านมาอีกนะครับคราวนี้ต้องบริหารกันดีๆแล้วล่ะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็นักเตะเนี่ยตัวจริงพอเจ็บตัวสำรองบางคนนะครับมันก็อาจจะทดแทนตัวจริงไม่ได้นะครับยังไงก็ภาวนาให้3คนนี้นะครับเตียโก้แอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็โจต้า หายจากการบาดเจ็บไวๆแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนของนักเตะนะครับก็ไป relax เรียกว่า relax เปลี่ยนอิริยาบถกันนะครับก็เดี๋ยวน่าจะกลางๆเดือนนี้นะครับก็น่าจะกลับมาซ้อมละนะครับช่วงปลายเดือนขออภัยน่าจะกลับมาซ้อมละนะครับผมอ่ะโอเควันนี้เต็มอิ่มนะครับกับ2ข่าวที่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างครับที่จะติดตามในช่อง พอดบอกอโลนนะครับไปกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ